บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ลงทะเบียนรอบใหม่เมื่อไหร่อย่างไรวันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ และอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดสำหรับการจ่ายเงิน บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนตุลาคม ในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ไปพร้อมๆกัน พรุ่งนี้มีเงินเข้าใครที่รอคอยลงทะเบียนบัตรคนจน ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่สอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะลงทะเบียนเมื่อไหร่ลงทะเบียนอย่างไร คนที่จนจริงๆยังคงไม่ได้รับสิทธิ์อยากให้ทางรัฐบาลเข้ามาเปิดสิทธิ์ให้การลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ดำเนินการอย่างเร็ว แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มที่จนจริงๆอย่างทั่วถึงวันนี้ไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะในส่วนของกรมบัญชีกลาง โครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐณตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะ ยังไม่ได้เปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่รอคอยติดตามในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ รอคอยติดตามแล้วก็ติดตามข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ของโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้ามีการลงทะเบียนเมื่อไหร่อย่างไรแบบไหน ทางช่องจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบอย่างแน่นอน รอก่อนค่ะ และข่าวดีนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เดิมอยู่แล้ว ยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเหมือนเดิมตามปกติ พรุ่งนี้มีเงินเข้าค่ะ บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ 1 กุมภาพันธ์ 2567 วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ 300 บาท ยังคงโอนให้เหมือนเดิมตามปกติก็นำบัตรประจำตัวประชาชนเลข 13 หลักนี่แหละค่ะไปใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐกดเป็นเงินสดแลกเป็นเงินสดไม่ได้นะคะ แล้วก็วงเงินซื้อก๊าซหุงต้มค่ะคุณผู้ชม 80 บาทนาน 3 เดือน ค่ารถโดยสารประจำทาง 750 บาท พรุ่งนี้มีการจ่ายเงินโอนตรงเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน 1 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ส่วนใครที่รอคอยในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่รอก่อนนะคะ หากมีความคืบหน้าชัดเจนอย่างไร esan zap นำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบอย่างแน่นอน คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ